สวัสดีครับคุณผู้ฟังพอดแคสต์ชุมชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำถามรอบตัว พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขข้อสงสัยใกล้ตัวที่แฝงไปด้วยความรู้วิชาการแบบย่อยง่าย วันนี้เรามีคำถามสุดคลาสสิกที่หลายคนคงเคยสงสัย นั่นคือทำไมคนเรากินหญ้าไม่ได้เหมือนวัวควาย ทั้งที่เราก็กินผักชนิดใบได้หลายชนิดกันล่ะ ลองจินตนาการดูนะครับว่า หากเราสามารถเดินไปเล็มหญ้าในสนามหน้าบ้าน เพื่อเป็นอาหารได้ คงจะดีไม่น้อย แต่ในความเป็นจริง เราทำไม่ได้ และถ้าลองทำจริง ๆ ก็อาจจะลงเอยด้วยอาการปวดท้องหรืออาเจียนแทน ทั้งที่ผักใบเขียวที่เรากินทุกวันก็มีลักษณะคล้ายหญ้า แล้วอะไรคือความแตกต่างที่สำคัญ ทำไมวัวควายที่กินแต่หญ้าถึงมีพละกำลังมหาศาลได้ คำตอบของคำถามนี้ไม่ได้อยู่ที่รสชาติหรือความแข็งของหญ้าเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันซ่อนอยู่ในความลึกลับของระบบย่อยอาหาร และวิวัฒนาการทางชีววิทยาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่าย รับรองว่าฟังเพลินๆ พร้อมทำอย่างอื่นไปด้วยได้เลยครับ หญ้ากับผักใบเขียว ความแตกต่างที่เรามองไม่เห็น ก่อนอื่นเลยเราต้องทำความเข้าใจองค์ประกอบของหญ้าและผักใบเขียวทั่วไปที่เรากินเสียก่อนครับ โดยโครงสร้างของหญ้าและผักนั้น แม้จะดูคล้ายกัน แต่หญ้าทั่วไปที่เราเห็น ตระกูลกรามิเนอีหรือโพเอซีมีโครงสร้างของผนังเซลล์ที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษครับ
เซลลูโลส หัวใจหลักของปัญหาอยู่ที่โมเลกุลนี้ครับ เซลลูโลสคือโครงสร้างเชิงซ้อนของน้ำตาลกลูโคส ที่เชื่อมต่อกันเป็นสายยาวแบบแข็งแรงมาก เป็นส่วนประกอบหลักของผนังเซลล์พืชทั้งหมด แต่ในหญ้ามีความเข้มข้นสูงมากครับ ลิกนิน และเฮมิเซลลูโลส สารเหล่านี้ก็พบมากในหญ้าทำให้ผนังเซลล์มีความแข็งแรง และทนทานต่อการย่อยสลายเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ซิลิก้า งานวิจัยหลายชิ้นระบุว่าหญ้าหลายชนิดมีซิลิก้า หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าทรายแก้ว อยู่ในเนื้อเยื่อของมันด้วยครับ นี่คือเหตุผลที่ทำให้หญ้ามีความแข็งกระด้าง และอาจทำให้เคลือบฟันของเราสึกกร่อนได้ หากเราพยายามเคี้ยวและกลืนกินในปริมาณมากเหมือนสัตว์เคี้ยวเอื้อง
แล้วทำไมคนเราถึงกินผักใบเขียวได้ ผักใบเขียวที่เรากิน เช่น ผักโขม คะน้า ผักกาด ก็มีเซลลูโลสเช่นกันครับ แต่ความเข้มข้นต่ำกว่า ผักเหล่านี้ถูกคัดเลือกและปรับปรุงพันธุ์ให้มีปริมาณเซลลูโลส ลิกนิน และเส้นใยที่แข็งกระด้างน้อยกว่าหญ้ามาก ทำให้ใบอ่อนนุ่มกว่า การเตรียมอาหาร การปรุงอาหาร เช่น การต้ม การผัด หรือการนึ่ง จะช่วยสลายโครงสร้างของผนังเซลล์พืช รวมถึงเซลลูโลสบางส่วนที่ถูกความร้อนทำลาย ทำให้ร่างกายสามารถเข้าถึง และดูดซึมสารอาหารที่อยู่ภายในเซลล์ได้ง่ายขึ้นมากครับ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการสำคัญของมนุษย์ ในการเพิ่มประสิทธิภาพการได้รับพลังงาน
ดังนั้นแล้วหญ้าคือเส้นใยล้วนๆ ที่มาพร้อมโครงสร้างที่แข็งแกร่งและซิลิก้า ในขณะที่ผักใบเขียว คือเส้นใยที่อ่อนนุ่มลง และเรายังใช้เทคนิคการปรุงอาหารเข้ามาช่วยอีกชั้นหนึ่ง เอนไซม์พิฆาตเซลลูโลส ข้อจำกัดทางชีววิทยาของมนุษย์ มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดครับ คือความแตกต่างในระบบย่อยอาหารระหว่างมนุษย์กับวัวควาย กุญแจดอกเดียวคือเอนไซม์เซลลูเลส ร่างกายของเราถูกออกแบบมาให้ย่อยคาร์โบไฮเดรตส่วนใหญ่ด้วยเอนไซม์อะไมเลสที่ย่อยแป้ง และเอนไซม์อื่น ๆ ที่ย่อยน้ำตาล แต่สำหรับโมเลกุลเซลลูโลส ร่างกายมนุษย์และสัตว์กระเพาะเดี่ยวส่วนใหญ่ ไม่มีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเซลลูเลส ที่ทำหน้าที่สลายพันธะไกลโคซิดิก หรือ glycosidic bond ที่แข็งแรงของเซลลูโลสได้เลยครับ
ผลที่จะตามมาหากเรากินหญ้าเข้าไป เซลลูโลสจะผ่านระบบทางเดินอาหารของเราไปโดยไม่ถูกย่อยสลายให้เป็นกลูโคส ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานทำให้เราไม่ได้รับพลังงานจากมันเลย และร่างกายจะขับออกมาในรูปของอุจจาระในที่สุด เซลลูโลสในร่างกายมนุษย์มีประโยชน์อย่างไร แม้จะย่อยไม่ได้ แต่เซลลูโลสและเส้นใยพืชชนิดอื่น ๆ ก็ยังมีประโยชน์ต่อมนุษย์นะครับ โดยถูกจัดเป็นไฟเบอร์ หรือใยอาหารนั่นเอง เซลลูโลสยังช่วยทำความสะอาดลำไส้ ใยอาหารจะทำหน้าที่เหมือนไม้กวาด ช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ทำให้การขับถ่ายดีขึ้น ป้องกันอาการท้องผูก อาหารสำหรับจุลินทรีย์ที่ดี ใยอาหารบางส่วนไม่ใช่เซลลูโลสที่แข็งกระด้างทั้งหมด จะถูกย่อยสลายโดยแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ใหญ่ของเรา กระบวนการนี้เรียกว่าการหมัก ซึ่งจะสร้างกรดไขมันสายสั้น ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพลำไส้ และการดูดซึมสารอาหารบางชนิด แต่ปริมาณพลังงานที่ได้ก็ยังน้อยมากเมื่อเทียบกับการย่อยแป้งหรือโปรตีนครับ
ดังนั้นสำหรับมนุษย์หญ้าถึงเป็นแค่กากอาหารที่แข็งกระด้างเป็นพิเศษ ไม่ใช่แหล่งพลังงานหลัก ทีนี้มาดูวัวควายกันบ้างครับทำไมพวกมันถึงทำภารกิจแปลงหญ้าให้เป็นกล้ามเนื้อได้สำเร็จ คำตอบอยู่ที่ระบบย่อยอาหารอันซับซ้อนที่แตกต่างจากเราแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน ระบบกระเพาะอาหารสี่ส่วน วัว ควาย แพะ แกะ จัดเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องที่มีกระเพาะอาหารรวมถึง สี่ ส่วน ไม่ใช่มีแค่กระเพาะเดียวเหมือนคนเรานะครับ กระเพาะผ้าขี้ริ้วหรือรูเมน กระเพาะที่ หนึ่ง เป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดทำหน้าที่เป็นถังหมักขนาดใหญ่ ในกระเพาะนี้เต็มไปด้วยจุลินทรีย์จำนวนมหาศาล ได้แก่แบคทีเรีย โปรโตซัวและเชื้อรา ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่วัวมี กระเพาะรังผึ้งหรือเรติคูลัม กระเพาะที่ สอง ทำงานร่วมกับรูเมน ช่วยในการคลุกเคล้าและกรองอาหาร อีกทั้งยังเป็นส่วนที่กระตุ้นให้วัวขย้อนหญ้าที่กินเข้าไปกลับขึ้นมาเคี้ยวซ้ำอีกครั้ง หรือที่เรียกว่าการเคี้ยวเอื้อง การเคี้ยวซ้ำนี้ช่วยบดหญ้าให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น ก่อนส่งต่อไปย่อยต่อครับ กระเพาะ สามสิบ กลีบ หรือโอมาซัม กระเพาะที่ สาม ทำหน้าที่บีบน้ำออกจากอาหารที่ย่อยแล้ว ก่อนส่งต่อไปยังกระเพาะแท้ กระเพาะแท้หรืออะโบมาซัมกระเพาะที่ สี่ นี่คือกระเพาะที่ทำงานคล้ายกระเพาะอาหารของมนุษย์ที่สุด โดยมีการหลั่งเอนไซม์และกรดเพื่อย่อยอาหารต่อไปนั่นเองครับ
จุลินทรีย์คือฮีโร่ตัวจริง หัวใจสำคัญที่สุดคือจุลินทรีย์ในรูเมน หรือกระเพาะส่วนที่หนึ่งครับ จุลินทรีย์เหล่านี้แหละ ที่สามารถผลิตเอนไซม์เซลลูเลสออกมา เพื่อย่อยสลายเซลลูโลสในหญ้า ให้กลายเป็นกรดไขมันสายสั้น ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักของวัว ควาย วัวไม่ได้กินหญ้าโดยตรง จริงๆ แล้ววัวกำลังใช้หญ้าเป็นอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ในรูเมน แล้ววัวก็ดูดซึมผลผลิตจากจุลินทรีย์ หรือกรดไขมันสายสั้น และยังย่อยสลายตัวจุลินทรีย์ที่ตายแล้ว ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงอีกด้วยครับ ดังนั้นระบบย่อยอาหารที่ซับซ้อนหลายขั้นตอน และกองทัพจุลินทรีย์ที่มีเอนไซม์เซลลูเลส คือสิ่งที่วัวควายมี แต่คนไม่มีครับ
วิวัฒนาการและทางเลือก ทำไมมนุษย์จึงไม่เลือกทานหญ้าเป็นอาหาร คำถามต่อมาคือ ทำไมวิวัฒนาการของเราถึงไม่พัฒนาระบบย่อยอาหารแบบวัวขึ้นมา ด้วยสมองของคนเราที่ใหญ่และต้นทุนพลังงาน งานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่า การมีสมองขนาดใหญ่และซับซ้อนอย่างมนุษย์ต้องใช้พลังงานสูงมากครับ การล่าและการปรุงอาหาร บรรพบุรุษของเราเปลี่ยนจากการกินพืชเป็นอาหารหลักที่ต้องใช้พลังงานสูงในการย่อย มาเป็นการกินเนื้อสัตว์ และที่สำคัญคือการปรุงอาหาร ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นจากการปรุงอาหาร การกินอาหารที่ปรุงสุกและมีสารอาหารหนาแน่น เช่น เนื้อสัตว์ ธัญพืชที่แปรรูปทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมพลังงานได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก โดยไม่ต้องเสียเวลาและพลังงานมหาศาลในการย่อยเส้นใยแข็งๆอย่างหญ้า ลองคิดดูครับ วัวต้องใช้เวลา แปด ชั่วโมงต่อวันหรือมากกว่านั้นในการกินและเคี้ยวเอื้อง เพื่อเลี้ยงสมองขนาดเล็กและร่างกายขนาดใหญ่ของมัน แต่คนเรากินอาหารที่อุดมด้วยแคลอรี่ เพียงไม่กี่มื้อต่อวัน ก็เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงสมองอันชาญฉลาดของเราแล้ว ดังนั้นวิวัฒนาการจึงเลือกเส้นทางที่ให้ประสิทธิภาพทางพลังงานสูงสุด เพื่อให้สมองของเราเติบโต นั่นคือการลดขนาดของระบบย่อยอาหารที่ซับซ้อน และหันไปพึ่งพาอาหารที่ย่อยง่ายและให้พลังงานสูงแทนครับ
แล้วมนุษย์กินหญ้าได้ไหม แม้จะกินหญ้าสนามไม่ได้ แต่มนุษย์เราก็บริโภคพืชในตระกูลหญ้าได้ในรูปแบบอื่นๆครับ รู้หรือไม่ว่า ข้าว ข้าวสาลี ข้าวโพด ข้าวบาเล่ ก็คือผลผลิตจากพืชตระกูลหญ้า เราไม่ได้กินใบ แต่เรากินเมล็ด ซึ่งเป็นส่วนที่เต็มไปด้วยแป้ง คาร์โบไฮเดรตที่ย่อยง่าย และโปรตีน ต้นอ่อนข้าวสาลีที่ทัสแมรู้จักกันดี ถึงจะไม่ใช่การบริโภคใบหญ้าอ่อนจริงๆ แต่เรานำมาคั้นน้ำเพื่อแยกเอาสารอาหารที่ละลายน้ำได้ออกมาดื่มได้ โดยทิ้งส่วนที่เป็นเส้นใยเซลลูโลสที่แข็งกระด้างไว้ ซึ่งก็เป็นการหลีกเลี่ยงข้อจำกัดเรื่องเอนไซม์เซลลูเลสของเรานั่นเอง คำตอบสุดท้ายสำหรับคำถามที่ว่าทำไมคนกินหญ้าไม่ได้เหมือนวัวควาย จึงมี สาม ประเด็นหลักที่ผสานกันอย่างลงตัวครับ โครงสร้างของหญ้ามีส่วนประกอบหลักคือเซลลูโลส และมีซิลิก้า ซึ่งเป็นโครงสร้างเส้นใยที่แข็งกระด้าง และย่อยยากกว่าผักใบเขียวที่เรากินมาก ข้อจำกัดทางชีววิทยา ร่างกายมนุษย์ขาดเอนไซม์เซลลูเลส ที่จำเป็นในการย่อยสลายเซลลูโลสให้เป็นพลังงานได้ทำให้หญ้าส่วนใหญ่กลายเป็นเพียงกากอาหารที่ร่างกายขับถ่ายออกไป โรงงานผลิตพลังงานของวัวควาย เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องที่มีระบบย่อยอาหาร สี่ ส่วน โดยเฉพาะรูเมน ที่ทำหน้าที่เป็นถังหมักอาหารขนาดใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยจุลินทรีย์ที่ผลิตเอนไซม์เซลลูเลส เพื่อย่อยเซลลูโลสในหญ้า แล้วแปลงเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกาย กล่าวโดยสรุป มนุษย์เลือกเส้นทางวิวัฒนาการที่เน้นการกินอาหารที่มีพลังงานสูงและย่อยง่าย เช่น เนื้อสัตว์และธัญพืชที่ปรุงสุก เพื่อหล่อเลี้ยงสมองที่ใช้พลังงานสูง ในขณะที่วัวควายมีระบบย่อยอาหารพิเศษ ที่ออกแบบมาเพื่อสกัดพลังงานจากพืชที่มีเส้นใยสูงอย่างหญ้าโดยเฉพาะ ดังนั้นเรากับวัวควายจึงมีเมนูอาหารที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตามกลไกการเอาชีวิตรอดที่ร่างกายเลือกครับ
หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะช่วยคลายข้อสงสัยให้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ